ไอ้เหี้ยโอ้ ขยันขยันขยัน
พี่ข้าว
ก่อนเด้อ
จะเปียกแผล
พี่ข้าวอย่าพี่ข้าวพ่อบอกให้ขึ้นไป อยากปูนะ
อันนี้เล่นสไลเดอร์ได้เนี่ย
ปู โอ๊ยเจ็บจังเลยใครกัด
พ่อป๋าหนูเจอปู
ก็อย่ามายุ่งสิ
วังแดงครับ
ปูน้อยเหรอ
พ่อจ๋าหนูเจอปู
จ้ะ
มาดูเร็ว
ปูตัวน้อย โอ้ยอุ้ยไอ้ปูมันสีส้มๆคืออะไรวะ
มาดู ก็หยิบมันมาดิ ป้าป่าหนูเจอปูอ่ะ
จ้ะ
ป๊าป๋าไม่ใช่มันไม่ใช่ปู
พ่อพาหนูลงไปฝั่งนั้นได้ไหม
มันไม่ใช่
หนูก็ว่ายไปสิ
พ่อแอมพาเฮ้ยพ่อแอมขี้งออ่ะพ่อแอมไม่น่าเป็นพ่อหนูเลย
อุ้ยเจอปลา
ไปว่ายไป
เจอปลา
เราอะ
เป็นพ่อหนูเลยอ่ะ
ตัวเล็ก
ว่ายไปสิ
ไม่อยากเล่น
หนูอยากว่ายไปด้วยอ่ะถ้าน้าต่ายเป็นพ่อหนูนะดีมากเลยนะป่าย
พี่ตุ๊กตาไม่ให้หนูเล่น ป้าป่าไม่ให้หนูเล่นหรอก
น้าต่าย
แผลหนูยังไม่หาย
พ่อหนูอยากไปหา
ไม
พ่อ่เอ็มหนูอยากไปว่ายเหมือนพี่ขวัญมั่งอ่ะ
เดี๋ยวแผลหนูติดเชื้อ
พ่อหนูอยากไปว่ายเหมือนพี่ขวัญมั่ง
เชียร์โควิด
ไป
ไปดิ
ไปฟางไปว่ายไป
ถ้าหายดีพ่อป้าป่าพาหนู
ขวัญ อุ้ยพ่อเอ็มพาหนูไปหน่อยดิพ่อไม่
ค่ะ
พาไปขี่รถเล่นด้วยมั้งไอ้พวกนี้
กล้าเก่ง พ่อเอ็มไปตาย
ป้าป่าไปขี่รถเล่นเรา
เออเดี๋ยวพี่ขวัญตายเด้อไปกัน
ไปไหนอ่ะป้าป่าอยากไปขี่รถเล่นแล้วเนี่ย
โอ้ ย ไปกูนะถึงจุกจิกนะเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนรอน้องก่อน
ดูดูดู
ไม่ไหวเหลือ
ที่ขยะ
ว่ะ
ที่ขยะเอามาดิอ้าวไปฝั่งไหนที่ขยะ
เฮ้ยอยากไป โอ๊ยโอ๊ยจบครับ จบปั๊บหนึ่งพี่สวยพี่สวย
เออ ปูมันอยู่แถวนี้มีจระเข้เนี่ย
ตรงนี้ ปูหาย แฟนปูอยู่ทางนั้นอ่ะ
จับปูให้หน่อยได้ไหมอยากเห็นปูอ่ะ
บ้านเขาได้ มาหนึ่ง
นี่อะไรอ่ะ
เหยียบพี่เอาใบไม้อะไรมาดิ
ไปทางนะ จะเป็นฝั่งไหน
ใหญ่ๆหน่อย
ไปดูฝั่งนี้ดีกว่าว่าอะไรอ่ะ
ไป ไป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 
อะไรมันขอไม่ต้องไปหรอกนะ เดี๋ยวพี่จะไปฆ่าสัตว์ต่อชีวิตเฮ้ย
ขออา ขอเอาฆ่าตัวตายเฮ้ยหนูกลัวมันต่อยอ่ะ พ่อจ๋าปูมันตายมันสามารถตายได้ไหมในน้ำอ่ะ
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้ไหมพ่อ ตายอยู่ในเนี้ย หยุดไหม
ก้อนหิน
หึ
อยู่ในเนี้ย
เหรอ
มันตายอยู่ในเนี้ย
นึกว่าจระเข้
ระวังมันจะหนีบนิ้วเอาเหอะ
นึกว่าไอ้ตัว
ทำไม
มันก็จะหนีบนิ้วหนูไง
เอ้ยว่า
มันมีกล้าม
ไปได้เหรอ
ไม่เข้าใจเลยจริงๆให้เธอเป็นยิ่งที่ดี
นี่กาอะไรนะกาก็เป็น ไปกลับที่เดิมกลับที่เดิม ไม่เข้าใจเลย
นางเงือก อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
ฉันว่า
ย่านาง
มันจะเป็นนางเงือกชัดๆเลย
มันคันไหม
ไม่คันนะ
นางเงือกที่ไหนคือ
เขาไว้ทำอาหารกิน
เดี๋ยวเอาไปหยิบกินนะ
นางเงือกจะอยู่ที่เดิม
มันต้องเอาไปทำ ปรุงเป็นอาหาร
ปุ้ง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 
ไอ้เต้น้อย
ไปไหน
ว่ายไปดิ
อัง
เอ้า
อะไรหนีบวะ
อะไร
อะไรโก้เหรอ
กลัวอะไรอ่ะ
กลัวดิ
อยากว่ายไม่ใช่เหรอเรา
ฮะ
อยากว่ายไม่ใช่เหรอ
ใครๆก็กลัวพ่อไม่ลงมาใครๆก็กลัว
เราก็ว่ายไปเองสิ
เจ๊กันอะไรอ่ะ
ก็ได้
ก็
ปูไงดี
ดึง ปู ตายยังอ่ะเดี๋ยวให้แต่ก่อนกูสงสารแม่
ตามดิ
สงสารมันดิ
แค่เดี๋ยวหนูจะเว็บตัวหายไปให้ไหม
มันตายแล้วยัง
พี่ข้าวมาให้พ่อดูแผลสิ
ตายแล้วมันจะจับ
ฮะ
นั่นไงปูตายแล้วว่า
อ่ะป้าป๋า
ไอ้ข้ามจับปู
ป้าป๋า หนูมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ป้าป๋าปูตายแล้ว
ค่ะ
ก็ตายไปตั้งนานแล้วอ่ะ อย่าทำขนจักรแล้หนูเจ็บ
โอ้ยป้าป๋าปูตายแล้วพ่อเอ็มอันนั้น
อุ้ย พ่อ
พ่อเอ็มกิ้งกือที่กัดหนูอะตอนเด็กๆอะ
ไม่ใช่ ไอ้มันกัน
ตะขา บตะขาบกัดเองอะอันนี้กิ้งกือ
ได้ไหม
พ่อดูสิ
ได้ไหมป้าป๋า
ค่ะก็จะหายแล้วนะ
ให้พี่เข้าเล่นได้ไหมอะพ่อ ไอตัวนั้นน่ะ
พ่อให้พี่ข้าวเล่นได้ไหมอ่ะ
พ่อ
เดี๋ยวเพิ่งเล่นนะ พี่ข้าว
พ่อน่ะพ่อไอตัวนั้นน่ะ
ป้าป๋าเงิน
นี่คือ
ไปลงไปเล่นน้ำกันพ่อเดี๋ยวหนูจะมุด
เดี๋ยวค่อยเล่นวันหลังเนาะ
หนูนะเรือ
พ่อ
แผลหนูยังไม่หายดี
พ่อหนูจะมุดหาย
เลย
เดี๋ยวมันจะอักเสบ
ให้ดูนะ ไปค่ะป้าลงไปกันไป พ่อเดี๋ยวหนูจะมุดหายให้
ไปน้อยไปเลย
ป้าป๋าลองจับทางนี้ดิ
เอ้ย
เนี่ย
ไม่เอาของป้าลงมา
เป็นอะไรก็ไม่รู้
ลงกันเลยป่าหนูปวด
เหมือนหนูไปแพ้อะไรนี่แหละ
เดี๋ยวขอไปฉี่ก่อนนะ
มดยังมากัดขาหนูอีกอ่ะ
ค่ะ
หอมมาก
อย่าพ่อเอ็มลองจับทางนี้ดิ
ปวดฉี่ อ้าวเขาสร้างมุดน้ำพร้อมกันนะ พ่อหนูขอฉี่ก่อนนะหนูปวด
เนี่ย
ค่ะ
ฉี่
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนมดกัดเลย
ค่ะ
หนูเป็นแพ้อะไรเหรอ
ไม่รู้ไปโดนอะไร
อะไร นั่นไม้นี่กว่า
หนูแพ้อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิคะ
ไม้นี่
อ่ะ
น่าจะโดนอะไรสักอย่าง
ว่าไหนไม้
ไม้เลย
ตุ่ม
ไม้ ไม้ไปนู่นเร็ว
มันคือเอี่ยงอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปนะ
ไม่รู้ค่ะ
แม่รู้จักสัตว์ที่มัน
มันไปแล้วมันไปปกติ
ทำสามารถทำแบบนี้ได้ไหม
เหมือนที่ขวัญปล่อยวิญญาณเลยไปสู่อติอ่ะอุ้ยพ่อห
น่าจะโดนอะไรแล้วเป็นผื่นนี่
นูไม่กล้าไปฝั่งนั้นอ่ะ ใครกล้ามา
ยุง
เฮ้ย
ไป
ดูคนเดียวที่กล้ายุง
หอมลงมายุงบ้าอะไรจะต่อยขนาดนี้
ค่ะพ่อหอมลงมา
มา
หอมไม่ลงด้วยอ่ะไม่ต้องไปนั่งกับข้าวหอมกันเขาไป
ลงด้วยอ่ะ ขอเล่นปาก
น้อยไม่ไปจะขึ้นแล้วนะว่ายไปสิ
พ่อจ๋ากี่วันถึงหนูจะหายแล้วแผลเนี้ย
น่าจะ
ป๊าป๊า กี่วันถึง
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์นึงอีกแล้ว
ค่ะ
แม่หนูขอตายก่อน
โอ้ยพ่อแอม
ตายทุกวัน
ถ้าพ่อแอมทำงั้นได้หนูไปฝั่งนั้นได้
ถ้าไปหา หมอทุกวันแผลก็จะเริ่มหายอ่ะ
แค่
ค่ะ
กระโดดตั้งเลยกระโดดตั้งเลยไปถึงตรงนั้น
อุ้ยเอาหินปลาที่เขาตั้งเย่หนูจะลอยให้เร็ว
โอ้ยหนักจังเลย
แต่มันเหมือนมีกระดาษแบบปิดไว้อะนะพ่อเนาะ
ว่าจะมีข้าวก้อนหินเนี่ย โอ้ย
ตบนะ
ขอช่วยแป๊บนึงนะจับก้อนหิน
เจ็บ หรือเราจะไปขี่รถเล่น
ไม่ค่อยหนักเลย
จ้ะจ้ะไปชวนน้องกลับ
เฮ้ยกลับ
น้อยอย่าโยนลงไป
ทำไม
โยนเป็นกระตื้น
กลับ
ทำไมถึงไม่ให้ยืนอ่ะ
ไม่ให้โยนก้อนหิน
ทำไม
มันจะตื้น
มันจะพังแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โยนรองเท้าไปได้ไหม
ก้อนหิน ก้อนหินพวกนี้ทำไมใหญ่จัง
ป้าโยนรองเท้าไปได้ไหม
ไปกลับ
ไม่ได้
ทำไม
ไปกลับยัง
ไปแล้ว
ยัง
จะไปขี่รถเล่นแล้วเว้ย
งั้นพวกมึงอยู่นี่ไปเลยพวกอัวไปแล้วเด้อใช่ไหมพ่อ
ยังไม่กลับเลย
ไม่เว้ย
เพิ่งเล่นเองอะพ่อเพิ่งมาเอง
ไปพ่อเราไปกันสองคนดีกว่าปล่อยให้พวกนี้มันไปเอง
พ่อ
ไอ้ดูหมากัดเลย
ไปน้อยโดดข้ามไปสิ
หมาที่นี่ไงกัดไหม
ไปสิ
แพมก็พาไปฝั่งนั้น
แพมหมาที่นี่กัดไหม
น้อยว่ายข้ามไปสิ
ไม่แพมพาหนูไปฝั่งนั้นหน่อย
น้อยก็ว่ายไปสิ
แพมก็พาหนูฝั่งนั้น
ว่ายไป
พ่อ
ว่ายไปเลย
มือหนูหน่อยตั้งไปฝั่งนั้นหน่อยตั้งเร็ว
แพมไปข้ามไปฝั่งนั้นได้ไหม
หนูว่ายไปดิ
ป้าป่ามันมีงูที่
ก็ว่ายไปคนเองคนเดียวสิ
ป้าป่ามันมีงูที่แบบอยู่ในน้ำได้ไหม
ได้
ได้ไหมป้าป่า
มี
มีเหรอมันคือ ชื่อ
งูน้ำงูปลา
งูน้ำงูปลา
บ้า
ว้ายงูอะไรจะไปงูน้ำงูปลาเนินปลาไม่ใช่งูน้ำงูปลา
งูสีเหลืองสามารถอยู่ในน้ำ
น้อยไม่ไปล่ะ ไปพอแล้ว
พ่อจ๋าขึ้นมาก็เลิกแล้วครับ
พ่อจ๋างูสีเหลืองสามารถอยู่ในน้ำได้ไหม
อย่าไปดึงน้องนะ เดี๋ยวน้องร่วง
พ่อจ๋างูสีเหลืองสามารถอยู่ในน้ำได้ไหมพ่อ
มันก็อยู่ได้กันมั่งอ่ะ มันก็อยู่ได้กันมั่งใช่ไหมพ่อ
ค่ะ
ให้พ่อไปฝั่งนั้นหน่อยได้ไหม
ไปไหนอะ
น่ะฝั่งนั้น
จะไปทำไมอะ
อยากไปอ่ะไป อยากลองไปดูน้ำอ่ะถ้าเกิดพ่อเอ็มว่างเมื่อไหร่มาที่นี่ทุกวันนะ
จ้ะ
วันนี้พวกหนูไม่ไปเรียน
ทางนี้มันก็มีทางออกไปทางนั้นใช่ไหมพ่อ
พ่อเอ็มขี้เกียจไปงาน
ค่ะ
พี่พันธุ์ตรงนี้เล่นได้ไหม ถ้าเล่นได้ไหมอ่ะ
เล่นแหละ
เล่นน้ำอ่ะ
ตรงนู้นน่ะเล่นดีแล้วไปเล่นตรงเร็วนี้
ทำไม
เดี๋ยวมีหนาม
ไม่มี เฮ้ยหมาตัวนั้นนี่นา พ่อจ๋าน้ำตรงนี้ใสๆอะแต่กลัวจระเข้อะ กลัวจระเข้มากกว่า
ตัวไอ้
น้ำตรงนี้ใส
อุ้ย หมามันกลัวไม้เหรอพ่อ
ค่ะ
งั้นหนูถือไม้ไว้
อืม
ไม่พ่อนั่นตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้
ลงไม่ได้มีหนาม
มัน แหน่น้ำ นู่นไง เราจะลงตรงไหนได้ จะเห่าทำเชี่ยเลย
ไป